สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarisa Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตานะครับของการที่ดาวพระอาทิตย์ยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนปุตตะบุตรลูกน้องบริวารนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ การที่ดาวปุตตะเนี่ยมายกเข้าอยู่ในเรือนสหัชชะที่หมายถึงสังคมเพื่อนฝูงเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีเกณฑ์ได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะ แล้วก็สัมพันธ์กับลูกน้องหรือผู้ที่มีฐานะต่ำกว่าคุณนะครับ เป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องของท่านก็ได้นะครับ ต้องเข้าไปวุ่นวายเนาะ เพราะว่ายังมีดาวเลขเจ็ดนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยตีโกนถึงด้วย เออ ช่วงนี้คุณก็อาจจะเจออุปสรรคอุปสรรคที่เกี่ยวกับบุตรบริวารหรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้นะครับ สักหน่อยนะ ลูกก็ได้นะครับ พร้อมทั้งดาวดาวเสาร์ของคุณเนี่ยยังมาจากเรือนกัมมะอีก เนี่ยมันก็จะเน้นหนักไปเกี่ยวกับลูกน้องในที่ทำงานนะครับซะมากกว่านะสำหรับใครที่มีลูกน้องก็จะเจอปัญหานี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีลูกน้องนะ คุณก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ร่วมงานที่มีอายุต่ำกว่านั่นเองนะ คุณก็จะประสบปัญหานี้เนาะ แต่ผมมองว่าพอมันเป็นลักษณะราชาโชคด้วยเนี่ย แล้วก็ดาวเสาร์ตีโกนมาจากเรือนลาภะโชคลาภด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยคุณจะประสบปัญหาสักหน่อยนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องใช้สติเนาะในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ฝ่าฟันตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วคุณถึงจะพบทางสว่าง พบแต่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษตั้งสติแล้วก็ควบคุมไตร่ตรองเกี่ยวกับลูกน้องของคุณเพื่อนร่วมงานของคุณที่มีอายุต่ำกว่านั่นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ